น้องลำพู
ค่ะ
แม่ถามน้องลำพูหน่อยสิว่าเวลาที่แม่พูดกับหนูนะได้เสียงดังหรือว่าดุหนูเนี่ย หนูรู้สึกยังไงในใจคะ
กลัวเศร้าเสียใจ
กลัว เศร้า แล้วก็เสียใจเหรอคะหนูอยากให้แม่ทำยังไงกับหนูคะ
พูดดีๆ
พูดดีๆ การใช้อารมณ์และความรุนแรงกับลูกจนทำให้ลูกกลัวแล้วก็ยอมทำตามเหล่านั้นพ่อแม่นอกจากไม่ชนะแล้วนะคะยังส่งผลกับสมองของลูกในด้านความคิดถ้าไม่อยากให้ลูกโตไปแล้วเป็นเด็กมีปัญหามีความคิดที่ผิดเพี้ยนใช้อารมณ์ตัดสินพ่อแม่ต้องดูคลิปนี้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะรู้ไหมคะว่าทุกครั้งที่เวลาเราระเบิดอารมณ์ใส่ลูกตะคอกลูกตวาดลูก ลูกของเราคิดอะไรอยู่ในใจคะ จิตใจของลูกจะเป็นยังไงบ้าง เคยลองถามลูกเรื่องนี้ไหมคะ เบื้องหลังพฤติกรรมปัญหาของลูกคือสิ่งนี้ค่ะ พ่อแม่นะคะถือว่าเป็นงานหินที่สุดงานหนึ่งเลยนะคะเพราะว่านอกจากที่เราจะต้องควบคุมตัวเราเองแล้วเนี่ยยังมีชีวิตน้อยๆที่เราต้องนึกถึงเขานะคะทุกเรื่องที่เราทำเลยค่ะทั้งเรื่องตัดสินใจการคิดการแสดงออกมันส่งผลต่อลูกเราทั้งสิ้นนับตั้งแต่ที่คุณแม่ตั้งท้องเลยนะคะ แม้ลูกของเราเนี่ยค่ะจะตึงตังท้าทายกวนประสาทเกินต้านหรือว่าทำตัวบูดขนาดไหนก็ตามนะคะ เราต้องอดทนค่ะเพราะว่าการใส่อารมณ์กับลูกพูดไม่ดีกับลูกมันส่งผลเสียกับลูกทั้งระยะสั้นและก็ระยะยาวเลยค่ะ มาดูระยะสั้นก่อนนะคะลูกของเราจะต่อต้านควบคุมลูกไม่ได้ ลูกโต้ตอบด้วยการแสดงพฤติกรรมไม่ดีอย่างเช่นนิ่งเฉยไม่รับรู้ไม่สนใจ โมโหเคลื่องปาสิ่งของเขม็งตาใส่เราทำร้ายตัวเองหรือพ่อแม่เป็นต้นค่ะ ลูกรู้สึกกดดันเก็บกดและเครียด สำหรับผลเสียระยะยาวนะคะ ลูกซึมซับพฤติกรรมไม่ดีไปใช้ลูกมีความรุนแรงด้านอารมณ์และคำพูด ลูกมีความก้าวร้าวเกรี้ยวกราด ลูกมีภาวะความเครียดสะสมเป็นเด็กเก็บกด ลูกรู้สึกไม่มีคุณค่าในตัวเอง ลูกมีความนับถือตัวเองต่ำ ลูกเป็นเด็กที่มีความวิตกกังวล ลูกเป็นเด็กขี้ขลาดไม่มั่นใจตัวเอง ลูกมีนิสัยโกหกเกเรทะเลาะวิวาทกับคนอื่น ส่งผลเสียต่อพัฒนาการด้านสมองของลูก ซึ่งอันนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งในผลเสียระยะยาวที่จะเกิดกับลูกของเราค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ การที่เราระเบิดอารมณ์ใส่ลูกจนลูกกลัวเนี่ย มันยังไปทำลายสมองทั้งสองด้านของลูกด้วยค่ะ นั่นก็คือสมองส่วนคิดกับสมองทางส่วนอารมณ์ค่ะ สำหรับสมองส่วนคิดเนี่ยนะคะ มันไปสกัดกั้นการทำงานของสมองในส่วนคิด คือทำให้สมองหยุดคิด หยุดพัฒนา เพราะว่ากลัวทำแล้วไม่ถูกใจพ่อแม่ กลัวโดนตำหนิ แล้วก็กลัวพ่อแม่เสียงดังใส่ เลยไม่กล้าคิด ไม่กล้าทำ ไม่กล้าพูด ไม่กล้าแสดงออก กลายเป็นเด็กขี้ขลาด ไม่มั่นใจตัวเอง แล้วก็มีความนับถือตัวเองต่ำนั่นเอง สำหรับสมองทางส่วนอารมณ์เนี่ยนะคะ มันไปกระตุ้นสมองทางส่วนอารมณ์ให้ทำงาน ทำให้ลูกนะคะใช้อารมณ์นำเหตุผลนั่นเอง สมองนะคะมันไปสั่งลูกว่า เอ่อ จะหนี จะสู้ จะยอม สามอย่างนี้นะคะ หนีก็คือไม่ฟังไม่สนไม่รู้ไม่ชี้ เดินหนีเราไปเฉยเลย สู้ก็คือต่อต้าน ไม่เชื่อฟัง ทำตรงข้ามกับพ่อแม่ หรือยอมก็คือทำตามพ่อแม่ จนไม่รู้ว่าอะไรเหมาะสมอะไรควรอะไรไม่ควร คือไม่มีความคิดเลย รอให้คุณพ่อคุณแม่บอกอย่างเดียวค่ะ
หยุดร้องเดี๋ยวนี้นะ หยุดร้องแม่บอกให้หยุดร้อง ไม่งอแง
คุณพ่อคุณแม่คะ จริงๆแล้วเนี่ยพอลูกของเราเขาโตขึ้นเนี่ยเขาจะไม่กลัวเราเหมือนตอนที่เขายังเล็กๆแล้วนะคะ ต่อให้เราทำโทษเขาด้วยวิธีไหนเนี่ยมันก็จะไม่ได้ผลค่ะ เด็กบางคนเลยไปหาสิ่งที่ตัวเองอยากได้จากคนนอกบ้าน จนกลายเป็นเสียอนาคตเดินทางผิดตัดสินใจผิดพลาด หรือบางคนก็กลายเป็นชอบใช้ความรุนแรง ไม่สนใจกฎระเบียบกติกาของสังคมนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ อย่าลงโทษลูกด้วยอารมณ์และความรุนแรง แม้ว่าลูกของเราเนี่ยจะตึงตังท้าทาย กวนประสาทหรือว่าทำตัวบูดขนาดไหนก็ตามนะคะ ให้เราเนี่ยค่ะ เออนิ่ง สะกดใจให้เย็น ไม่เถียงกับลูก รอจนลูกสงบ แล้วค่อยสอนลูกหรือว่าชวนให้ลูกคิดตามในสิ่งนั้นๆนะคะ การที่เรารอคุยกับลูกตอนที่ลูกดีขึ้นเนี่ยค่ะ สมองส่วนคิดของลูกจะทำงานได้ดี ลูกของเราก็จะรับฟัง แล้วก็เข้าใจเหตุผล แล้วก็พร้อมที่จะปรับปรุงตัวเองนั่นเองนะคะ มีไหมคะว่าที่บางทีเนี่ยแม่ดุหนูหรือว่าใส่อารมณ์กับหนูเนี่ย โดยที่บางทีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แม่เข้าใจหนูผิด
มากกว่าสองครั้ง
มากกว่าสองครั้ง หนูตอนนั้นแม่อยากรู้ว่าหนูรู้สึกยังไงคะ
โกรธ
โกรธแล้วมีอะไรอีก
เสียใจ โกรธแม่ว่าหนูถูกแล้วทำไม
อืม
หนูก็ทำถูกปกติ
อืม คุณพ่อคุณแม่คะ บางครั้งที่เราใช้อารมณ์ความรุนแรงตอบโต้ลูกไปเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้น แต่อันเนี้ยมันเกิดจากจิตใต้สำนึกของเราอะค่ะ มันเป็นพื้นนิสัยที่เราโดนปลูกฝังมาตั้งแต่เล็กๆกันนะคะ ที่ ติดตัวเรามานั่นเอง เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องยากค่ะ ที่เราต้องฝึกตัวเอง แต่ถ้าอะไรยากและเราฝึกเนี่ย มันจะเป็นเรื่องง่ายขึ้นค่ะ ให้เราฝึกบ่อยๆนะคะ สิ่งนี้ก็จะง่ายขึ้นทั้งตัวเราและลูกค่ะ ถ้าเราเปลี่ยนลูกเราก็เปลี่ยนค่ะ Kids Family เป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านค่ะ อยากให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะ